ดิฉันชื่อสายเพชรลำปางค่ะ เป็นตัวแทนของโครงการบ้านทะเลนอก ซึ่งวันนี้ทางชุมชนติดภารกิจค่ะ ไม่สามารถเข้าร่วมงานในครั้งนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย สินค้ามีราคาแพงขึ้น ภาวะชุมชน มีค่าครองชีพสูงขึ้น รายได้ไม่พอกับรายจ่าย การว่างงาน การประกอบอาชีพผลผลิตตกต่ำ ซึ่งทางชุมชนบ้านทะเลนอกก็เกิดการปรับตัว ซึ่งเกิดแนวคิดในการรวมกลุ่มชุมชน จัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ผ่านกลุ่มย่อยภายใต้ชมรมสามกลุ่ม ซึ่งจะมีกลุ่มบ้านโฮมสเตย์ กลุ่มไกด์ท้องถิ่น กลุ่มเรือ ซึ่งชุมชนบ้านทะเลนอก จากการจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ผ่านมา ทางชุมชนก็พบกับปัญหาปัญหาสิ่งแวดล้อม มูลสัตว์ที่ถ่ายทิ้งไว้บนถนน และปัญหาขยะในชุมชน ทางชุมชนทะเลนอก จึงเกิดแนวคิดในการจัดการมูลสัตว์ในชุมชน จึงเกิดแนวคิดในการผลิตก๊าซชีวภาพโดยโดยใช้วัตถุดิบที่เหลือใช้ในชุมชน ผ่านกระบวนการผลิตที่มีต้นทุนต่ำที่ชุมชนสามารถจัดการเองได้ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ อย่างมีส่วนร่วมของชุมชนค่ะ แล้วก็จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ชุมชน จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ภายใต้การทำกิจกรรมสำรวจจำนวนสัตว์เลี้ยงในชุมชน ซึ่งจำนวนครัวเรือนที่ทำการสำรวจ หกสิบสอง ครัวเรือน จะมีจำนวนควายทั้งหมด แปดสิบสี่ ตัว วัวทั้งหมด เจ็ดสิบหก ตัว แพะทั้งหมด แปดสิบห้า ตัว รวมสัตว์ในชุมชนทั้งหมดของทะเลนอกทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า ตัวค่ะจากการสำรวจข้อมูลการใช้พลังงานในครัวเรือน ปริมาณความต้องการก๊าซในครัวเรือน ซึ่งจำนวนครัวเรือนที่ทำการสำรวจทั้งหมด หกสิบสี่ ครัว รายจ่ายในการซื้อก๊าซ แอล พี จี อยู่ที่ เก้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาทต่อเดือน รายเฉลี่ยราย จ่ายในการซื้อ แอล พี จี จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทจุดสามห้าสตางค์ต่อเดือนต่อครัว ซึ่งโครงการนี้ มีการนำร่องอยู่ สิบ ครัวเรือนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการนำร่องไปแล้วสองหลัง ก็จะเป็นบ้านของบางเหมและบางเลฟค่ะ จากการที่ว่าทางชุมชน ได้เรียนรู้และทำความเข้าใจชุมชนในการทดลองหมักก๊าซ ซึ่งจากที่ว่าทางชุมชนได้มีโอกาสไปศึกษาดูงาน ที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่ ที่ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ได้ไปเรียนรู้การหมักก๊าซในพื้นที่จังหวัดระนองที่มงคลฟาร์ม และก็ได้ทางพลังงานจังหวัด และปศุสัตว์อำเภอก็ได้มาให้ความรู้ในการเลือกแบบ แบบนำร่องที่ทางชุมชนเลือก ก็จะเป็นแบบวงวงบ่อค่ะ เป็นขอบบ่อค่ะ ซึ่งตอนนี้ได้นำร่องมาสองหลังแล้ว เป็นบ้านของนายเอกรัตน์เชื่อมยางและบ้านนายเอกชัยวิจิตรค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของบ้านนายเอกรัตน์เชื่อมยางและบ้านนายเอกชัยวิจิตร ซึ่งตอนนี้บ้านของนายเอกรัตน์เนี่ยได้ทำการหมักแล้วค่ะ แล้วก็ได้ทำการหมักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาและครบกำหนด สิบห้า วัน ซึ่งก็ พบปัญหา ตรงรอยข้อต่อค่ะว่ามันเกิดการรั่ว แล้วก็แก๊สมันก็ไม่มีแรงดันออกมาค่ะ ซึ่งตอนนี้ทาง ทางบางเหมก็ได้ทำการอุดรอยรั่วนั้นแล้ว แล้วก็ จะรอผลการเกิดแก๊สอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนบ้านของนายเอกชัยวิจิตรนี่ก็จะเป็นอยู่ในขั้นของกระบวนการ หมักแล้วค่ะ แต่ว่ารอรออีก สิบห้า วัน ซึ่งทำการหมักประมาณวันที่ สิบสี่ มกราค่ะ รออีก สิบห้า วันก็จะเกิดแก๊สค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพรวมของกิจกรรมของโครงการบ้านทะเลนอกการหมักก๊าซชีวภาพค่ะ จาก จากในส่วนของ ปัญหาอุปสรรคในการทำงานทางสมาชิกส่วนหนึ่งมอง มองว่าในการทำบ่อหมักของบ้านทะเลนอกนี้ เป็นการ ทางทีมสะท้อนว่าเป็นเหมือนการเพิ่มภาระให้ เป็นให้กับชุมชุมชนค่ะ แล้วก็ สมาชิกส่วนหนึ่งยังสะท้อนอีกว่า เหมือนการทำมูล มาใส่กระสอบ แล้วก็นำมาขายมัน จะง่ายกว่าการ ทำบ่อหมักอะค่ะ และจากที่ว่า จากการทำงานที่ผ่านมา ก็จะเห็นได้ว่าโครงการนี้มีความล่าช้า กว่าสองโครงการที่ผ่านมา ทั้งนี้ก็ ทางพี่เลี้ยงก็จะกลับไปทบทวนบทเรียนกับทางทีมงาน ว่าจะขับเคลื่อนต่อหรืออย่างไร สุดท้ายนี้ก็ ก็คงจะขอความคิดเห็นจากท่านอาจารย์และผู้เกี่ยวข้องในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฐานประเด็นอะไรก็ตาม แต่ถ้าเราจะเชื่อมร้อยคนในชุมชนนะคะ ถ้าเราหยิบในเรื่องของความศรัทธาความเชื่อเรื่องศาสนาเข้ามาเนี่ยค่ะ คิดว่าส่วนหนึ่งมันจะร้อยใจคนในในชุมชนได้ แล้วก็มันสามารถที่จะเป็นกลไกที่จะทำงานไปสู่เป้าหมายของเราได้นะคะค่ะ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เห็นชัดเลยก็คือ อ่าแล้วสอดสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยก็คือในเรื่องของการเปิดใจ เปิดโอกาสในการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยค่ะ ซึ่งตรงนี้มองว่าถ้าเราวิเคราะห์ประเด็นนี้ก็คือการการที่เราสร้างเขาเรียกว่าประชาธิปไตยหนูขอใช้คำใหญ่นิดนึงนะคะ ประชาธิปไตยจริงๆมันต้องสร้างตั้งแต่ครัวเรือนนะคะ ซึ่งมองว่า ปัญหาระดับชาติณตอนนี้ โยงไปสู่ในระดับฐานครัวเรือน ถามว่าบนฐานครัวเรือนบางครอบครัวคิดก็ไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะ พอคุยเรื่องนี้ คุยบูสกายหรืออีกช่องเนี้ยคุยไม่ได้เนี่ยค่ะ มันก็เลยมองว่าเอ๊ะอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นประเด็นฐานที่ตั้งต้นในฐานครัวเรือนด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้ก็เลยมองว่าเออถ้าเราเราเราเดินมาถูกทางแล้วเนาะคิดว่างานของเราเนี่ยเดินมาถูกทาง เพราะเราให้ความสำคัญในเรื่องของการเปิดใจเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้กับทุกคนได้แสดงความคิดเห็น เพราะว่าความคิดเห็นที่หลากหลายเนี่ย ถามว่ามันก็มีประโยชน์นะคะ โอเคค่ะหมดเวลาค่ะ อันนี้ทั้งหมดของของจังหวัดระนองที่พยายามถอดความรู้แล้วก็ในตัวบทเรียนนะคะ จริงๆจะมีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะ ขออีกนิดนึงค่ะ ก็คือว่าปัญหาอุปสรรคที่เรามองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะ การขาดประสบการณ์ ความเข้าใจในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นผลในเรื่องของความน่าเชื่อถือ รวมถึงทั้งความร่วมมือของสมาชิก และโยงไปสู่ในเรื่องของการจัดการ ถ้าเราการการจัดการของเราที่ไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะ มันก็เป็นผลสืบเนื่องเช่นกันนะคะ ตรงนี้คิดว่าเป็นประเด็นที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นหัวใจด้วยในการทำงานกับคนที่หลากหลายนะคะสองก็คือว่าเมื่อกี้เรามองมุมบวกเนาะ การสวมหมวกหลายใบเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันก็มีมุมลบเหมือนกันที่หลายคนสะท้อนว่าปัญหาเวลาไม่ตรงกันเลื่อนประชุมบ่อยตรงนี้ค่ะ และรวมถึงการเปลี่ยนเปลี่ยนคนทำงาน ไม่ว่าจะเป็นตัวพี่เลี้ยงเอง หรือว่าตัวฐานแกนนำในชุมชนเนี่ยค่ะ มันทำให้เกิดความไม่ต่อเนื่องของงาน ตรงนี้ก็มองว่าเป็นอุปสรรคหนึ่งนะคะ แล้วก็สามใน ในเรื่องของความรู้ที่ไม่สอดคล้องกับความสนใจ ความต้องการของชุมชน และก็วิถีชุมชนเนี่ยค่ะ ก็คือมองว่าการที่เรา จำคำของพี่พงษ์ที่พี่พงษ์บอกว่าในในส่วนของ การทำกิจกรรมเพื่อไปต่อ ตรงนี้มันต้องตอบให้ได้ว่าเราทำแล้วได้ความรู้อะไร แล้วเราต้องไปต่ออะไรเนี่ยค่ะ ส่วนหนึ่งการออกแบบกิจกรรมเนี่ยพี่เลี้ยงก็จะต้องทบทวนเช่นกันว่าการออกแบบกิจกรรมเนี่ยบางทีมันต้องดูว่า อันไหนสำคัญ แล้วเอาไปใช้กับอะไรนะคะ บางทีเราอันนี้ก็เป็นบทเรียนหนึ่งว่า บางทีเราก็พยายามแตกกิจกรรมให้เยอะ ทั้งทั้งที่ไม่ควรที่จะแตกด้วยซ้ำมันกลายเป็นว่ากิจกรรมบางโครงการ ยี่สิบ โครงการชาวบ้านทำไม่ทัน ซึ่งบางอันมันเป็นเนื้อเนื้อเดียวกันเนี่ยค่ะ มันน่าจะออกแบบให้กระชับ ตรงนี้อันนี้เป็นบทเรียนหนึ่งที่เราเห็นนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สี่ก็คือสุดท้ายก็คือในเรื่องของการออกแบบโครงการที่ในฐานถ้าเราทำกับฐานของที่ไปผูกติดกับฤดูกาลเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นบทเรียน
นะครับ อยากฟังนะครับความคิดเห็นนะครับ หลังจากที่เราได้ฟังการนำเสนอของตรังนะครับ แล้วก็จังหวัดระนองไปแล้วนะครับ มีความคิดเห็น แล้วก็อาจจะต้องเป็นความคิดเห็นที่กระชับนิดนึงนะครับ หรือประเด็นที่แลกเปลี่ยนนี่ก็ยังยังเชิญได้อยู่นะครับ ในส่วนของทางสตูล เมื่อเช้าอยู่ในฐานะผู้นำเสนอตอนนี้ มาเป็นผู้ฟังบ้างนะครับ ในส่วนของทีมงานหรือทีมชุมชนจากสตูลมีไหมครับสักหนึ่งท่าน
อัลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ผม ถือว่าเป็น อาชีพหลักนะครับในการทำนานะครับ อาชีพหลักในการในการทำนาผมจะทำใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอดนะครับไม่ได้ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งก็ อยากให้ ของ กสกรนะครับ ได้อธิบายเกี่ยวกับใช้ปุ๋ยอินทรีย์นั้นใช้แบบนี้นะครับคือ พอได้เป็นแนวทางในการที่จะนำไปปฏิบัติครับ ขอเรียนเชิญครับ เกี่ยวกับปุ๋ยอินทรีย์ที่ใช้กับการทำนานะครับ
ความสนใจเรื่องปุ๋ยอินทรีย์
บ้านเราก็หนูวิ่ง อ่า ก็ตอนที่ไถไถดัก อ่าไถดักเราก็เอาปุ๋ยน่ะไปลงเลย ลงเป็นพื้นที่ ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยหมักอะค่ะ เสร็จแล้วก็พอเรา อ่าจนถึงช่วงที่เราดำนาน่ะ เราก็ยังไม่ใส่หรอกเพราะว่าคนดำนาก็จะขยะขยะแขยง เมื่อดำเสร็จเราก็ หว่านอีก ค่ะหว่านอันนี้ไม่เป็นไรมันมันไม่นั่นหรอกค่ะมันไม่เหมือนกับปุ๋ยเคมีไม่ต้องกลัวนิดนึง แล้วก็มันจะมีเป็นบางที่ที่อาจจะเขาเรียกว่าน้ำเป็นสนิมหรือว่าเราใส่แล้วก็ยังไม่นั่นน่ะเราก็ใช้น้ำหมักชีวภาพค่ะอันนี้ก็ใช้วิธีการสังเกตด้วยนะคะ เอาแบบกระชับ
เอาแบบกระชับนะครับในเชิง
หลาย ๆ อย่างจากหมู่บ้านอื่น ๆ นะคะ หมู่ส่วนหมู่บ้านของหนูค่ะ ก็จะเอาก็จะนำไปพัฒนา หมู่บ้านของหนูค่ะ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้หมู่บ้านทุกคนพัฒนาเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านประธานมอบผมพูดคือว่าอย่างนี้ผมเร็วๆนะครับมีสองข้อข้อหนึ่งคือจังหวัดตรังเนี่ยผมคิดว่ามีข้อมูลมีการเดินงานอยู่ แต่ว่ามันขาดอะไรที่ทำให้ รู้สึกตื่นเต้นว่าน่าจะทำ คือหมายความว่าเรามีกุ้งหอยปูปลาเรียบร้อยแต่เราไม่รู้จะปรุงเป็นอาหารอะไรดีจะแกงยังไงอะไรเงี้ยมันต้องเติมอันนี้เข้าไปมันถึงจะมีพลังตอนนี้มันมีข้อมูลแต่รู้สึกว่าพลังมันยังไม่ค่อยมี หรือมันอาจจะเร็วเกินไปที่จะบอกก็ได้นะผมไม่ทราบครับ ส่วนจังหวัด ระนองนี่เห็นชัดเจนว่า มีความเคลื่อนไหวเยอะ แล้วก็ได้ ข้อคิดอีกอันหนึ่งว่า ตัวชี้วัดเมื่อเราพูดถึงตัวชี้วัดความก้าวหน้าของงานเนี่ย ตัวชี้วัดสำคัญอันหนึ่งคือเงื่อนไขใหม่ที่พูดถึงคือไม่ใช่ไม่ใช่พัฒนาไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยแต่สร้างเงื่อนไขใหม่เกิดขึ้น ให้ได้ เช่นไปจดทะเบียนเข้าไปสู่โครงสร้างหรือว่า มีเงื่อนไขภายในของกลุ่มตัวเองทำอะไรบางอย่างอันนี้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญว่าเป็นบทเรียนที่ได้รับวันนี้ ขอบคุณครับ
พื้นที่ตรังแล้วก็ระนองเนาะอาจารย์หมอวิจารณ์ไม่ไม่ไม่แสดงความเห็นนะอาจารย์หมอวิจารณ์บอกว่าเราลงวันลงวันที่กันเลยดีกว่านะคะว่าจะไปเยี่ยม ตรังกับระนองเมื่อไหร่นะคะท่านอยากไป พื้นที่แล้วก็พื้นที่ก็จะได้นำเสนอก็จะได้ คุยกันจากของจริงเนาะจากพื้นที่จริงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
นะครับในฐานะ ทีมกลางคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสลงสัมผัสทุกพื้นที่นะครับทีนี้เนี่ยช่วงท้ายผมผม อยากชวนมองอย่างนี้ครับว่าในส่วนของเวทีนะครับการเรียนรู้นะครับเวทีการนำเสนอความก้าวหน้าวันนี้ถ้ามองว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับของการเรียนรู้ร่วมกันภายใต้การทำงานโครงการนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราได้เอามานำเสนอในวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นของจริงเนาะก็จะทำให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำนะครับภายใต้การทำงานของ สิบเอ็ด โครงการเนี่ยมันไม่ได้ออกมาสวยหรูทุกโครงการนะครับเพราะว่าในแต่ละโครงการเงื่อนไขต่างนะครับมีทั้งเงื่อนไขที่เอื้อต่อการทำงานและเงื่อนไขที่เป็นข้อจำกัดนะครับแล้วในส่วนของ ผลที่เกิดขึ้นก็จะเห็นว่าการเรียนรู้นะครับ ความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเนี่ย ก็อยู่ในระดับที่ แตกต่างกันไปนะครับตามเงื่อนไข ดังนั้น สิ่งที่เราได้มานำเสนอวันนี้ก็จะทำให้เห็นนะครับถึง เหมือนหลักกิโลเนาะว่าจากเป้าหมายที่เราวางตอนนี้เรา เรียนรู้และเดินทางมาถึงหลักกิโลไหนแล้วนะครับแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้เต็มๆก็คือ เรียนรู้จากพี่น้องสตูลนะครับที่ได้มีโอกาสเปิดพื้นที่ให้กับระนองและตรังได้มาร่วมเรียนรู้และคิดว่าน่าจะได้บทเรียนดีๆนะครับจากสตูลในหลายๆเรื่องที่น่าจะเอา กลับไปปรับใช้เนาะกับการทำงาน ภายใต้บริบทของตัวเองนะครับ สุดท้ายคงต้องขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานสตูลนะครับสำหรับเรื่องของการจัดการนะครับรองรับผู้เข้าร่วมของเราทุกคนนะครับรวมทั้งสถานที่ สถานที่อาหารพื้นที่การเรียนรู้ที่เตรียมนะครับผมคิดว่าออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบและเราก็อิ่มอิ่มที่มันมากนะครับ